สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เออ อ่า ชาว YouTube ชาวเพื่อนๆของตาพร สวัสดีพี่น้อง
มาชมสวนชมป่าอ้อย
วันนี้ออก อ่า วันนี้ออกมาทุ่งนา มาชมบรรยากาศ พี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูบ่ได้ออกมาตั้งโดน บ่ได้ออกมาตั้งโดนจนสงกรานต์ ข้าจะไปขายของ เบิ่งอ้อยกระถ่วมหัวถ่วมเก้าแล้ว <laughs> อ้อยก็ยาวคัก อ้อยก็ยาวยาวเออมันถือฝน
บริเวณเถียงนา
โอ้ว่าแม่นสิบ่อัน ใหญ่ว่ามันสิบ่ยาวเบิ่งกลับมาบัดนี้บักทั่ว เต็มข้างได้ไหมพี่น้องปลูกข้างเดียว ปลูกข้างเดียว ย่อยหยับยางอยู่เบิ่งหมักหน่วยบักทั่ว <laughs> โมเมนโมเมนปากเป็นได้พี่น้องอีหลีด้วยเนี่ย มึงบักทั่วมีตั้งแต่ ดกดกไหม อันนี้ ถั่วฝักยาว อันนี้ถั่วฝักยาว ตอนแรกๆว่ามันสิตายพอพอถือฝน หน่วยกะสักเลยบัดนี้พี่น้องเลย เด้อผู้ใดอยากตำบักถั่ว
หน่วยซักผ้าคือหน่วยดก
<laughs> ฮะ
แปลไทยด้วย
อ่าใครอยากตำบักถั่ว <laughs> มาเด้อพี่น้องทักมาเด้อให้ตาพรไปส่ง <laughs> อันนี้ป้าบักบวบเออปลูกถิ่มไว้ซื่อๆกะ ปลูกปนปนป้าซื่อๆก็ได้กินไหมพี่น้องบักถั่วสะออนหลายพี่น้อง จะหมุนในเบิ้งจะจะวินหนาเดี๋ยวลายตาเด้อ <laughs>
ว่าแต่ยังหมุนกล้อง
อืม
หมุนกระตูก็อย่าพ่ออย่าหมุนเรื่อยไหล
อย่า อย่าอย่าอย่าวินหนาอย่าลายตาเด้อเออ
ท่าจะฟ้อง
เฮ็ดได้เบิ้งเฮ็ด
ท่าจะฟ้องง่ายจะฟ้อง
อัน เมื่อนี้ออกมาทรงนากับสะอ่อนหน่อยหนึ่งเออ แต่พอนั่งโค้โม่ทั้งเถียงเลยพะนะ <laughs> เถียงนาน้อย <laughs> เถียงเถียงนาน้อยพี่น้อง
ใช้น้ำแผงโซลาร์เซลล์
อ่ะ อ่าใช้น้ำแผงโซลาร์เซลล์อ้อยงามงามพี่น้องเลย บักเขียบักทั่วอยากกินยัง
ยางไปข้างหลังเป็นสาวน้อยปลาใหญ่
อืมเฮ็ดแนวกันแดด บักไอ้บักบวบก็ขึ้น กินกับบ่ทันบักทั่วกินกับบ่ทันพี่น้อง บ่ได้ปลูกขาย แต่ปลูกกินนี่ผัด พยายามปลูกขายมันก็บ่หลายจังซี่บุ ผัดพอปลูกกินผัด กินกับบ่ทันบัดนี้มาเด้อผู้ใดสิอยากตำทักมาบอกพยาพรไปส่ง <laughs> อ่าอันนี้บวบบวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยม อันนี้บวบเหลี่ยม บักพริกบักเขียมีครบอ่า สิล่ะพี่น้องคันมีฝนมีฟ้าเฮากะ บ่อึดอยู่อึดกินเออเฮาบ่อึดอยู่อึดกิน เบิ่งอ้อย อ้อยพญพร อ้อยพญพรกับงามเลี้ยวคือกัน <laughs> อันนี้บริเวณบริเวณทั้งนั้นเออพระอีตูพี่น้องเอ้ยผู้ใดทั้งใดท่านได้กินหมกหวกไป มาเอาเด้อพระอีตูบัดนี้ <laughs> พระอีตูงามหลายพี่น้องมึงดู มีคนสนใจกิน มันเหลียใจแล้วมันออกดอกหมดแล้ว <laughs> พระอีตูเหลียใจพี่น้องมันขึ้นหลายๆมันหลายมันเหลียใจมันออกดอกแล้วพระอีตูบ้านเขาอะ <laughs> อ้อยก็งามอ้อยก็งามโอ้ย อืม ถ่ายให้เบิ่งมาเล่นทุ่งนาพี่น้องมาเล่นอันนี้วัน มาเล่นทุ่งนามาเบิ่งป่าอ้อย ชมป่าอ้อยมาดูอ้อยมาดูอ้อยพี่น้องอืม งามอยู่พี่น้อง เออ สมมอนใจอยู่เห็นอ้อยงามก็ได้ <laughs> กล้วยอ้อยงามเขาดีใจอยู่ แต่อยากหัวไหลอีตูมันน้อยใจพี่น้องมันออกดอก <laughs>